สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ วันนี้ปาเข้ามาวันอังคารแล้วนะครับตรงกับวันที่14กันยายนพุทธศักราช 2564 สัปดาห์นี้การเมืองก็จะมีเรื่องตื่นเต้นเร้าใจและคาดไม่ถึงเกิดขึ้น ในขณะที่ท่านชมรายการนี้ก็ยังไม่รู้ว่า มันจะไปซ้ายไปขวาออกหัวออกก้อยอะไรยังไง แต่สิ่งที่ตื่นเต้นสัปดาห์นี้คนเฝ้าดูกันก็คือคดีสนามฟุตซอล ของคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์และครอบครัว จะเจอไม่เจอ วันอาทิตย์นี้นะครับสัปดาห์นี้เอาสัปดาห์นี้ อัยการสูงสุดก็จะ ส่งฟ้องที่ศาลอาญา แผนกคดีอาญาทางการเมืองแต่ถ้าฟ้องที่ศาลอาญาแผนกคดีอาญาทางการเมือง ถ้าศาลรับฟ้องแล้วเนี่ย นายวิรัตก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่และครอบครัวที่เป็นสสที่โดน 2-3 คนเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เช่นเดียวกับคุณปวีณาไกรคุปต์ซึ่ง ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะโดนฟ้องแล้วเรื่องอยู่ในศาล นี่ก็คือสถาบันตุลาการ ที่เราจะหวังพึ่งได้ยังมีอยู่ครับอย่าเพิ่งใจฟอ อย่าเพิ่งใจฟอและอย่าเพิ่งท้อถอย เราเป็นพี่น้องกันเราเป็นคนไทยผมก็อยากจะขอร้องครับทุกวันนี้เสียใจจนสุดซึ้งสำหรับ ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยจากไอ้โรคโควิด -19 และใครที่เสียชีวิต โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ไม่อยากให้ใครต้องมาตายจากกันไป มันน่าเศร้าครับ บางคนฆ่าตัวตายมากที่สุดรมควันตายนู่นนี่นั่นสื่อไม่ค่อยออก ไม่ค่อยออกเพราะถือเป็นข่าวเล็กมีการบีบ ให้มีการเปลี่ยนคณะกรรมการบริหาร ทีนี้การเปลี่ยนคณะกรรมการบริหารเนี่ย ก็ธรรมนัสเขาไม่ลาออกนฤมลเขาไม่ลาออกเขาอุตส่าห์ไปบอก พลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคบอก ช่วยขับฉันออกหน่อย ธรรมนัสบอกช่วยขับผมออกหน่อย เรียกว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนแล้ว ขับเลยพลเอกประวิตรบอกเฮ้ยกูจะขับมึงได้ไงมึงก็อยู่อย่างนี้แหละอยู่ไปอย่างนี้แหละ แต่สิ่งที่กรรมการบริหารจะพ้นสภาพไปคืออะไรครับ คืออะไร คือหัวหน้าพรรคต้องลาออกแล้วก็ไปกันหมด แต่หัวหน้าพรรคยืนยันไม่ลาออกแต่วันนี้ยังไม่รู้ วันนี้ยังไม่รู้ อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ แต่สิ่งที่ประยุทธ์ออกมาพูดแทน เพื่อสยบข่าวลือเนี่ย เขาไม่มีใครเชื่อแล้วครับ บอกว่าป้อมไม่น้อยใจป้อมไม่ลาออก นะ แล้วก็บอกว่า คือออกมาพูดสเปะสปะออกมาชี้แจงวุ่น นะบอกว่าป้อมคงไม่น้อยใจ และบอกว่าไม่อะไรนะไม่ปรับคณะรัฐมนตรี ไม่ปรับคณะรัฐมนตรีไม่ลาออก แต่สิ่งที่วันนี้เสียงอ่อยไปแล้วครับ คือยุบสภาหรือไม่ยุบ ประยุทธ์ไม่พูด แต่สิ่งที่จับใจความได้ว่าประยุทธ์ไม่มีทางเลือกก็คือคืนอำนาจให้ประชาชนคือยุบสภา ตามข่าวเขาบอกอย่างนี้ บอกว่าโอ้สสเตรียมลงพื้นที่ถี่ขึ้นนะเตือนสสบอกให้ลงพื้นที่ถี่ขึ้น ไม่ปรับครม.แต่ให้ลงพื้นที่ถี่ขึ้นหมายความว่าอะไรให้คุณกลับไปหาประชาชนถี่ขึ้น <laughs> คู่จะยุบสภาแล้ว แต่จะยุบแบบสายฟ้าแลบแบบเต้007บอกหรือเปล่า เวลานี้มันเข้าด้ายเข้าเข็มคืออะไรคือรัฐธรรมนูญ ที่แก้ไขเปลี่ยนแปลงเนี่ย ให้มีบัตรเลือกตั้ง2ใบเนี่ย มันมีเวลา15วัน อย่างช้าก็รัฐธรรมนูญผ่านวาระ3วันที่10ใช่ไหมบวกอีก15วันเป็น25หลังจาก25เขาก็ต้องทูลเกล้า ไม่มีทางเลือกต้องทูลเกล้า ทรงลงพระปรมาภิไธยมาเรียบร้อยแล้วก็ต้องปฏิบัติตามนั้น แน่นอนใช้บัตร2ใบ แต่ใช้บัตร2ใบในคนใกล้ชิดประยุทธ์ออกมาพูดกันมากมายบอกว่าเฮ้ยเสียเปรียบนะ เสียเปรียบแมวเขานะ เสียเปรียบโทนี่วูดซัมนะ พรรคนั้นจะแลนสไลด์กันใหญ่โต บางคนก็ให้เหตุผลว่ามึงจะแลนสไลด์ยังไง แลนสไลด์ยังไงเพราะคนของเพื่อไทยเนี่ย กินกล้วยเยอะและก็ใช้กล้วยฟาดให้มาอยู่พลังประชารัฐ และก็อีกอย่างหนึ่ง คุณจะแลนสไลด์500เสียงของสภาคุณเอาไปเลย200กว่าคุณก็ยังสู้ไม่ได้เพราะประยุทธ์มี พรรคการเมืองใหญ่ที่เป็นวุฒิสมาชิกเปรียบเหมือนพรรคการเมืองใหญ่มันมี250อยู่แล้วระบอบประยุทธ์ เขาอาจจะไม่กลัวตรงนี้ก็ได้ ถ้าไม่กลัวตรงนี้ก็อาจจะ ยื่นทูลเกล้า หรือว่าในระหว่าง15วันนี้เกิดกลัวขึ้นมาอาจจะยุบสภาแล้วก็หันกลับไปใช้ของเดิมคือบัตรใบเดียว มันมีสองอย่าง อย่างไหนจะถูกอย่างไหนจะผิดผมเองไม่ยืนยันนะครับเพียงแต่วิเคราะห์ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ทีนี้ ประยุทธ์เนี่ย ต้องการจะ เอาพรรคพลังประชารัฐมาสานต่อเพราะตัวเองเป็นแคนดิเดตนายกแต่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็ขอให้การมีการเปลี่ยนแปลงเอาคนของตัวเองเป็นเลขา เอาคนของตัวเองเป็นเลขาและเอาคณะกรรมการบริหารมาจากพวกของรัฐบาลทั้งหมด แต่จะทำได้ไหมอย่างที่ผมบอกอะ พวกหัวหน้าพรรคพวกธรรมนัส เขามีตั้ง18เสียงในคณะกรรมการบริหารค่อนข้างยากถ้าธรรมนัสไม่เอาด้วย ธรรมนัสจะลาออกจากสสก็ขาดเลยไม่ได้ มันเสียเหลี่ยมลูกผู้ชาย ก็ต้องสู้กัน ฮึดสู้กันคนอย่างธรรมนัสเนี่ยอย่างที่ผมทราบ เขาบอกว่ารักใครรักจริงทิ้งใครก็ทิ้งจริง เวลาสู้ก็สู้ อย่างชนิดหัวชนฝา ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ฉะนั้นการเมืองเที่ยวนี้สนุก ทีนี้เมื่อประยุทธ์ มาขยำขยี้พรรคพลังประชารัฐไม่ได้ประยุทธ์ทำไง อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังท่านไปฟังของเก่าๆคือพรรคใหม่ของเขา เวลาเขาแถลงข่าวหรือเขาพูด ที่ทำเนียบจะมีหลังฉากบอกว่ารวมไทยสร้างชาติ รวมใจไทยสร้างชาติรวมใจไทยสร้างชาติคือไอ้พรรคนี้แหละครับ ที่เขาหมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นพรรคใหม่เขาก็เบื่อพลังประชารัฐ ในพรรคพลังประชารัฐสมาชิกก็เบื่อบอกถ้าประยุทธ์มาเป็นแคนดิเดตนายกอีกคนกระโดดหนีหมด โดยเฉพาะสสเขตไม่เอาชาวบ้านด่าเปิงเลย ไม่เอาอย่าเอามาเอามาเอามามึงสอบตกแน่ นี่คือปริศนาธรรมอย่างหนึ่งที่ประยุทธ์ไม่รู้เรื่องคิดว่าตัวเองยังดังยังเด่นยังมีแฟนคลับหนาแน่นเอาสิคุณก็ไปทำไอ้พรรค ไปทำไอ้พรรค ที่คุณตั้งขึ้นมาเนี่ยไทยสร้างชาติอะไรของคุณเนี่ย นะ ฉะนั้นการเมืองไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรแต่การเมืองตอนเนี้ย นะไม่มีหักไม่มีงอแต่ล่อกันซึ่งซึ่งหน้าเลย ฉะนั้นฐานอำนาจใหม่ของ2ป เพราะป.1เนี่ยทำท่าจะไม่ค่อยพอใจ จะไม่ทำตาม ที่ประยุทธ์เรียกร้องว่าให้เปลี่ยนกรรมการบริหารหรือจะทำตาม ก็ต้องดูกันตอนต่อไป แต่เวลานี้เพื่อป้องกันความผิดหวังเพราะยุบสภาเมื่อไหร่อยู่ที่ประยุทธ์คนเดียวที่คิดอยู่ในใจ อาจจะต้องการพึ่งใบบุญ หรือพึ่งบริการพรรคเล็กอีก ที่เขาเรียกว่าพรรคปัดเศษหรือว่า สูตรจากการคำนวณบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์สูตรพิสดารอีกก็ได้ นั่นเขายุบสภาแล้วให้รัฐธรรมนูญที่แก้ใหม่ที่มีบัตร2ใบบัตรเลือกตั้ง2ใบนี้ตกไป ฉะนั้นฐานอำนาจใหม่ ของคสช. ที่แพ็กกันแน่นก็คือ2ปปอนุพงศ์ปป๊อกกับปประยุทธ์ นี่คือฐานอำนาจใหม่ แล้วก็มีฐานอำนาจใหม่ซึ่ง กำลังจะเกษียณอายุราชการในวันที่30กันยา ก็คือปลัดชิงฉัตรชัยพรหมเลิศ ฉัตรชัยพรหมเลิศนะล่ำเล่นการเมืองแล้วครับ ถ้าเห็นเรื่องเก่าข่าวเก่าท่านจำได้ไหมที่ผมเคยเล่าให้ฟัง ปลัดชิงไปออกงานครั้งแรก เป็นงานวันเกิดกระมังฮะวันเกิดคุณแม่เตือนใจจรัสเสถียรซึ่งเป็นมารดาของท่านสสโจ้ ยุทธพงศ์จรัสเสถียรรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยสสมหาสารคาม ที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัด มหาสารคาม เรียกว่าไอ้พรรคเนี้ย เขาแอบทำกันมาแล้ว คนที่ทำพรรคนี้ ก็คือแรมโบ้ คนว่าที่หัวหน้าพรรค ก็เคยเป็นสสและก็สอบตก เป็นพวกเดียวกับแรมโบ้เขาชื่อร้อยโทไกรภพนครชัยกุล สำนักงานพรรคนี้เขาอยู่ที่อาคารเสริมทรัพย์ถนน รัชดาภิเษกห้วยขวาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่31มีนาคม2564ปีนี้เอง ก่อตั้ง31มีนาปีนี้เอง ซึ่งนักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์ตอนนั้น ตู่เองก็ยอมรับว่าไปดูพรรคอยู่ดูพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีร้อยโท ไกรภพนครชัยกุลเนี่ย และพรรคพวกของซึ่งเป็นพรรคพวกกับแรมโบ้เนี่ย อาจจะไปพรรคใหม่เพราะว่า พลังประชารัฐตอนนี้มันก็ช้ำพอ แตกยับเยิน และยังมีคดีถูกฟ้องร้องให้ยุบพรรคอีกนะครับ มีคดีถูกฟ้องร้องให้ยุบพรรค อย่างเช่นคดีที่เทพไทยเสนพงศ์เขาก็ยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐต่อกกต.ท่านจำได้ไหมเลือกตั้งซ่อมเขต3เทพไทยโดนปลดออกจากสส น้องชายเทพไทยสู้ไม่ได้ ธรรมนัส กวาดขุนพลไปและเอาคนเขาธรรมนัสชนะหมด เลือกตั้งซ่อมกี่ครั้งธรรมนัสนำทีมชนะหมด นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เห็น ฉะนั้นหัวหน้าพรรคเขาก็ต้องโอก็ต้องรักธรรมนัส เขาก็ต้องปกป้องลูกน้องเขา การเป็นลูกพี่หัวหน้าเขาต้องไม่ปกป้องลูกน้องมันก็ใช้ไม่ได้ครับ ฉะนั้นพลังประชารัฐเนี่ยถูกร้องเรียนจากเทพไทยเสนพงศ์ ในข้อหาใส่ร้ายบิดเบือนก่อนเลือกตั้ง ซ่อมสสเขต3คดีนี้มีมูลนะครับ อีกหลายคดีครับท่านผู้ชมที่พลังประชารัฐโดนอยู่อย่างเช่นคดีจัดปราศัยใหญ่ที่สมุทรปราการ ตอนที่กรุงศรีวิไลไปลงเลือกตั้ง วันนั้นจัดปราศัยเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ 2562 จัดปราศัยทำไมเขาเปิดตัวเจ้าเอ๋ครับชมสวัสดิ์ อัศวเหม สามีคุณนันทิดานายกอบจ.สมุทรปราการนั่นแหละ และ คุณชมสวัสดิ์ คุณเอ๋ท่านเป็นประธานหอการค้าสมุทรปราการอยู่เขาก็ไปเปิดตัวบนเวที ซึ่งคุณเอ๋ชมสวัสดิ์เนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแต่ดันไปขึ้นเวทีครับ นะนักร้องเขาบอกเฮ้ยไอ้อย่างนี้มันเข้าข่ายขัดพรบ พรปพรรคการเมือง มาตรา 28 เขาห้ามบุคคลภายนอกครอบงำพรรค ตามมาตรา 92 ของรัฐธรรมนูญ นี่ก็เป็นเรื่องที่เขาร้องเรียนกันอยู่ ร้องเรียนกันอยู่อาจจะยุบพรรคทิ้งก็ได้ เพราะว่าเส้นใครดีกว่ากันล่ะระหว่างตู่กับป้อม มีอีกหลายเรื่องตอนนั้นจำได้ไหม พรรคพลังประชารัฐตอนนั้นพลเอกประวิตรยังไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคนะ พรรคเขาเชิญไปที่รู้สึกจะวังน้ำเขียว เขาเปิดสัมมนาตอนวันที่22กรกฎาคมปี62 2562ที่88กามองเต้รีสอร์ทวังน้ำเขียว ระหว่าง 21-22 กรกฎาคมปี 62 รีสอร์ทนี้เป็นรีสอร์ทที่รุกป่าสงวนตั้งอยู่หมู่2ตำบลไทยสามัคคี เป็นข่าวใหญ่โตครับ เป็นข่าวใหญ่โตนี่คือจุดบกพร่องของพลังประชารัฐ ที่ถูกฟ้องร้องให้ยุบพรรคอยู่ ทีนี้ไอ้พรรค ไทยสร้างชาติหรือรวมไทยสร้างชาติของปลัดชิง นะที่จะประเคนให้ประยุทธ์เนี่ย เขาไปยื่นขอจดทะเบียนพรรคเมื่อ17กรกฎาคม โลโก้ของพรรค ผมเห็นแล้วเป็นสี่เหลี่ยมเป็นไม่ใช่เป็นลูกหกเหลี่ยมครับหกเหลี่ยมสีน้ำเงินมีแถบมีเส้นสีทองขาวสัญลักษณ์ หมายถึงการรวมประชาชนคนไทยเป็นหนึ่งเดียวสร้างสามัคคีชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์เอาฝันไป ก็จะมีสิงห์ดำรัฐศาสตร์ฉัตรชัยเนี่ยเป็นเลขาหรือเป็นหัวหน้าพรรคอันนี้เขาไปวางกันเอง นะเขาวางขุมกำลังไว้ทั่วประเทศโดยมีผู้ว่า จะจริงเท็จยังไงก็ดูเพราะคนเป็น ปลัดกระทรวงมันก็ต้องคุมผู้ว่าแต่พ้นจากปลัดกระทรวงวันที่30แล้วมึงดูก็แล้วกัน ที่บ้านจะเหงาเลยก็แล้วกัน นี่เขาตามอย่างฮะโมเดลไหนโมเดลลุงจิ๋วผม ลุงจิ๋วพลเอกชวลิตกับปลัดฮิรู้จำปลัดฮิได้ไหม พิสารมูลศาสตร์สาธรเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยมาเป็นเลขาให้กับพรรคความหวังใหม่ ความหวังใหม่มี ลุงจิ๋วเขาเป็นหัวหน้าพรรคนี่จะเอาโมเดลนี้เลยครับเอาโมเดลนี้เลย ฉะนั้นการเมือง มันมาของมันอย่างนี้ คนก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของวุฒิสมาชิกทำไมลงคะแนนไม่เป็นแบบเดียวกัน คือตู่อาจจะยังคิดไม่ได้เรื่องสูตร2ใบ นะสมองช้าไปครับ ก็มีคนที่ใกล้ชิดซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอย่างเช่นพรรคบาแลงสาบพรรคบาแลงปออะไรเนี่ยเขาก็เข้าไปอธิบายให้ฟัง ว่าไอ้ยุทธการบัตร2ใบเนี่ย หนึ่ง ดีนะท่านนายกจะเป็นการดับพรรคก้าวไกล ผมก็มานั่งฟังดูบอกเฮ้ย นี่มึงขี้กลัวขนาดนี้เหรอมโนเองเหรอจะไปดับฝันก้าวไกล กับก้าวไกลเขาเป็นขวัญใจคนรุ่นใหม่ คิดเฮงซวยอย่างนี้ ก้าวไกลเขามาจากประชาชนไม่ได้ซื้อเสียงสักบาท ผมพูดด้วยความยุติธรรม แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเขาแล้วตอนนี้ตอนที่อยู่อนาคตใหม่เห็นมกตาว่าเขาไม่ได้ซื้อเสียงเขาไม่เอาสสเลยอดีตสสมาเขาคนใหม่ๆทั้งนั้น แล้วคนพวกนี้มาอันดับ2อันดับ3อันดับ2อันดับ3ชนะนายกอบจชนะอะไรหมดเลย นะแต่เสียอย่างเดียวไม่ใช้ตังไงไม่ใช้กล้วยไง แต่ธนาธรเขาไม่ใช้อยู่แล้ว ได้เท่าไหร่เท่านั้นแต่ก็คว้าชัยชนะสสเขตมาถึง31คน บัญชีรายชื่อที่จริงเนี่ยมันได้57นะครับ อย่าง57ผมอยู่อันดับ53ผมก็หลุดเขาเอา50คนแล้วนอกนั้นเขากวาดทิ้งทะเลหมดกวาดทิ้งน้ำเจ้าพระยาหมด ที่เขาเรียกสูตรพิสดารเนี่ยเอาไว้สสปัดเศษเอามาเป็นแต่ผมไม่ได้ปัดเศษ 70,000 กว่า ตรงตามรัฐธรรมนูญเลย <laughs> แต่ ประยุทธ์โชคดีนะ ถ้าผมเข้าไปอาจจะโชคร้ายกว่านี้ เขาบอกดับขวัญก้าวไกล อันที่สองเขาบอกว่าล้างพรรคเล็กหลังเลือกตั้งปี62เนี่ย ตอนปี62ประยุทธ์จำได้คุณโอกันเหลือเกิน โอพรรคเล็กกันเหลือเกินคุณไม่มีพรรคเล็กๆที่คุณได้ที่ไปปัดเศษให้เขาคุณได้เป็นนายกไหม มันเสียงปริ่มน้ำจะตายห่าอยู่แล้ว ก็ได้พรรคเล็กนี่ช่วย แล้วเวลานี้คุณจะถีบพรรคเล็ก นะจะถีบพรรคเล็ก แล้วจะเบรกพรรคใหม่ ไปเบรกเขาทำไมแล้ว นะพรรคใหม่เนี่ยผมบอกว่าถ้าผมมีผมทุ่ม แบบที่เขาทำสมัยดร.ทักษิณหรือสมัย คุณอุตมะ ถามว่าคนเข้ามาเพราะเงื่อนไขอะไร บางคนมีคดีให้ปัดเป่าช่วย บางคน เสียงดีเป็นสสไม่เคยสอบตก คุณก็เอาไป กล้วยมหาศาล ก็มากันอย่างนี้ทั้งนั้น ตอนนั้นเขาเรียกอะไรครับ เขาเรียกอะไร นะ ไดโวครับ เขาเรียกไดโวครับดูดพลังดูดไงธนาธรพูดพลังดูดก็เลยโดนฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องแค่พลังดูดอ่ะมึงดูดมาป่ะ ตอนทักษิณเขาเรียก โฮลดิ้งอย่างที่ผมพูดให้ฟัง มันจะไปเบรกพรรคใหม่ไง แล้วบอกพรรคเล็กถูกดูถูกย่ำยี ก็เขาไม่ซื้อเสียงอ่ะ อยากเป็นพรรคใหญ่ก็ได้มึงมาสิ อดีตสสมาอยู่กับกูมาดูอยู่พลาดอรภาพมากูให้มึงคนละ100 ล้านแม่งขี้คร้านจะวิ่งเอาไปเลยคนละ100 ล้านกลายพรรคใหญ่ทันทีนี่เงินซื้อประเทศไทยเว้ยเฮ้ย นี่ผมเล่าให้ฟังตรงๆอย่างนี้คุณอย่าไปดูถูกเขาจะสร้างพรรคใหญ่มี2พรรคจะทำให้การเมืองมั่นคงโธ่ มันมั่นคงอะไรครับ สภามันจะกลายเป็นสภาเผด็จการ <laughs> ผมจะบอกให้ แล้วเขาบอกว่าอะไร แก้รัฐธรรมนูญบัตร2ใบจะทำให้สภามีเสถียรภาพโอ้โหถุยชีวิต ผมคิดอย่างนี้ท่านอาจจะฟังผมและใจนิ่งๆนะ ท่านมีสิทธิ์คิดแตกต่างจากผมนี่คือระบอบประชาธิปไตย แล้วไอ้พรรคนั้นน่ะ เขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญเขาเนี่ยมันตอบโจทย์นะพรรคร่วมรัฐบาล นะ มันตอบโจทย์เพราะ ไปแถลงนโยบายไว้ว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ มึงแก้จริงมึงปิดสวิตช์สว250สิวะถ้ามึงแก้จริงเอาจริงช่วยเหลือประชาชนแต่แก้บัตร2ใบเนี่ย คนอีสานเขาบอกว่ามันจิ้มปลาร้าแดกไม่ได้จิ้มปลาร้ากินไม่ได้ปลาร้าปลาแดกเอามาจิ้มกินไม่ได้ มันมีประโยชน์เฉพาะพรรคการเมือง นะมันจะตอบโจทย์ตอบจำเลยอะไรก็แล้วแต่คุณ แล้วแต่ แล้วเขาก็สรุปบอกว่ากรณีพรรคเพื่อไทยชนะเนี่ย ยังไงก็จัดรัฐบาลไม่ได้ ถ้ามาดูกัน40ล้านเสียงเนี่ย 50% ครึ่งหนึ่ง เอาสสไปเลย250คน เอาไปเลย นะเอาให้270คุณเป็นพรรคอันดับหนึ่งแต่คุณก็มาเจออีก ด่านสวตั้งต้นได้250เท่ากับเพื่อไทย สมมุติว่าเพื่อไทยแลนด์สไลด์นะ แล้วก็มีพรรคของเขาอีกอาจจะเป็นรวมไทยสร้างชาติอะไรก็แล้วแต่พลังประชารัฐรวมกันแล้ว อายุมันก็มาอีก ตราบใดที่ยังมีสวยังไม่ถูกสวิตช์ตัดสวิตช์อยู่มัน ก็มาแน่นอน มาแน่นอนนี่เขาคิดจะ2ใบหรือจะใบเดียวตามที่เขากลัวไม่กลัวนั่นก็เป็นอีกเรื่องนึง นี่ผมเท้าความเรื่องของการเมืองให้ฟังว่าป้อมไม่ถอยสมมุตินะ ขณะที่ผมพูดสมมุติว่าเขายังไม่ถอย เขาก็ปัดฝุ่นพรรคของเขาเตรียมไว้แล้วคือไทยสร้างชาติมันจะสร้างชาติสร้างอะไรก็แล้วแต่ เราก็ใจนิ่งๆดูเขาการเมืองเป็นอย่างนี้จริงๆฉะนั้นสิ่งที่ผมเป็นห่วงเนี่ยผมไม่ได้ห่วงการเมืองแต่เอามาเล่าให้ท่านใช้วิเคราะห์ว่าตราบใดที่บ้านเมืองเรายังไม่เป็นประชาธิปไตยไม่มีทางครับ ที่จะพัฒนาบ้านเมืองได้ตามยุทธศาสตร์ที่มันกำหนดไว้ ยุทธศาสตร์ของมันในกี่ปีแล้ว มันคืบหน้าคืบหลังไปยังไงแค่ไหนมันไม่มีทางหลังจากยึดอำนาจมารัฐธรรมนูญปี 60 กำหนดให้มียุทธศาสตร์สวเป็นคนจัดการในยุทธศาสตร์และต้องรายงานต่อรัฐสภาผมยังไม่เห็นมีรายงานสากกระเบืออะไรเลยครับ นี่คือความบกพร่องที่เอามาตำหนิแต่ผมพูดภาษาชาวบ้านไม่ได้หยาบคายอะไรมากครับแต่ทวงถามความเป็นจริงที่มันจะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เป็นห่วงคือการทำมาหากินของพี่น้องเวลานี้มันอดตายกันแล้วเว้ย ไม่มีเงินจะลงทุน ไม่มีเงินจะลงทุนไม่ว่าจะ พวก SME Micro SME หรือพี่น้องที่ทำกิจการเล็กๆน้อยๆเดือดร้อนกันหมดคนไม่มีงานทำมันเกิดจากอะไรผมพูดไปมันก็วนกันไปซ้ำซากกันไปแต่ข้อเท็จจริงมันปฏิเสธไม่ได้ว่าจริงไหม ว่าคนไม่มีงานทำเพราะโรงงานมันย้ายไปหมด มันย้ายไปจนแทบจะคุณไปดูที่ ไปดูป่าช้า EEC นี่อะไรล่ะระเบียงเศรษฐกิจฉะเชิงเทราจันฉะเชิงเทราระยองชลบุรีสิ มันไม่ได้เต็มที่ที่จะทำให้คนมีงานทำแล้วเวลานี้คุณจะเปิดประเทศ120วันคุณจะเปิดแล้วตุลาคมเหลือกี่วัน เหลือกี่วันคุณเปิดประเทศแล้วคุณต้องให้คนได้มีงานทำเขาไม่ได้อยากจะนั่งมารอขอทานรัฐบาลหรอกครับ คิดเรื่องนี้บ้างไหม คิดแต่ตำแหน่งตัวเองว่าคุณจะเป็นต่อคุณจะเป็นต่อแต่คุณไม่คิดเรื่องพี่น้องประชาชนอดอยากปากแห้งอยู่ในเวลานี้ คุณคิดแต่จะแจกเงินเอางบประมาณมาแจก นะมันหดหายไปยังไงแค่ไหนแจกไปเท่าไหร่มันครบไหม มันครบไหม นะเงินที่แจกพวกนี้ก็มาจากภาษีอากรเงินกู้เข้ามาทางนั้นคนที่รับผิดชอบคือพวกที่เยวไปประท้วงอะแล้วก็ไปคุกคามสิทธิเสรีภาพเขาจนดังลั่นไปทั่วโลกแล้วเวลานี้ ดังลั่นไปทั่วโลกคุณคิดบ้างไหมว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนมาใช้หนี้ประเทศไทย นี่คือความรู้สึกของผมผมบอกแล้วทุกครั้งว่าผมไม่ได้เกลียดพลเอกประยุทธ์ ผมไม่ได้เกลียดผมไม่ได้โกรธแต่ผมพูดอย่างมีเหตุผล ขอให้เชื่อถ้าเราเป็นเพื่อนกันนี่คือเพื่อนแท้ครับ ผมไม่ใช่เพื่อนแบบไอ้แลมโบ้ ไม่ได้ใช่เพื่อนอย่างไอ้พวกโฆษกรัฐบาล มีอะไรผมจะบอกความจริง นี่คือเพื่อนแท้ ถ้าท่านมีเพื่อนสักคนเนี่ยแล้วคุณเป็นคนที่หลงไหลในกามารมณ์ในอบายมุขแล้วไปเตือนเนี่ย ให้คิดสิครับเฮ้ยเขารักเราจริงเว้ย เราไม่ควรเล่นไฮโล เราไม่ควรเล่น ไพ่ป๊อก เราไม่ควร ไปทำตัวเสเพล มานอนคิดสิครับ นี่คือเพื่อนจริงๆ แต่ถ้าเป็นเพื่อนที่มาเฮ้ยโอ้โหมึงดีเว้ยมึงเล่นไฮโลโอ้โหมึงเจ้าชู้มึงกินเหล้ากินยาโอ้โหมันสนุกชีวิตก็แค่นั้น แล้วใครเพื่อนแท้กัน ถ้าผมเป็นเพื่อนกับพลเอกประยุทธ์ผมเตือนอย่างนี้คือเพื่อนแท้ครับ ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเตือนด้วยความหวังดี ไม่ได้ใช้ภาษาอะไรหยาบคายกับพลเอกประยุทธ์ เอาเรื่องบริหารราชการและเจ็บแค้นที่เจ็บแค้นคือเจ็บแค้นแทนพี่น้องประชาชนที่กำลังอดอยากในเวลานี้เว้ยเฮ้ย นี่กูพูดมึงอย่างนี้จริงๆพูดอย่างนี้จริงๆครับ ขอบพระคุณนะครับ ที่ท่านเข้าใจผม ทุกท่านมีสิทธิ์จะคิดระบอบประชาธิปไตยถึงจะเป็นประชาธิปไตยแบบประยุทธ์ ท่านคิดความคิดเห็นแตกต่างกันได้แต่อย่าโกรธกัน ท่านอาจจะคิดแบบเป็นสลิ่มประยุทธ์เชิดชูประยุทธ์บ้านเมืองสงบจบประยุทธ์แต่ผมคิดกับผมอีกแบบหนึ่งว่าบ้านเมืองต้องเป็นประชาธิปไตยสากลและคบกับเขาทุกประเทศเราถึงจะไปได้ นี่คือความมุ่งมั่นของพวกเราที่อยู่ในสายประชาธิปไตยสากล ขอบพระคุณจริงๆพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ